สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมมาที่ตลาดในเมืองตากนะครับ จังหวัดตาก มา ชมตลาดเช้าวันนี้ก็เลยมาเห็นเครื่องจักสานนะครับ ที่คุณลุงเขามาวางขายอยู่ ทุกวันไหมครับคุณลุง
ไม่ว่าขาย
ทำทุกวันนะครับ เป็นเครื่องจักสานจากไม้ไผ่นะครับ ซึ่งทำ เป็นของใช้ ในบ้านของเราเป็นประจำนะครับ
จักสานอืม
ไม่ว่าจะเป็น
นี่แหละของหมู่บ้านเขาทำกันแล้วรับ
ตะกร้าไม่ว่าจะเป็นกระด้งนะครับ
อืม
เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูแล้วก็ดูที่ว่า เครื่องจักสานที่โบราณโบราณเขา ทำกันมาเนี่ยมันสวยงามแล้วก็มีประโยชน์ในการใช้งาน ไปชมกันเลยครับผม ครับเครื่องจักสานที่ทำจากไม้ไผ่นะครับ นี่ทำเป็นตะกร้านะครับ เพิ่งเอามา ก็ดูสีนะครับยังเป็นเปลือกไม้ไผ่ที่มีสีเขียวอยู่นะครับ มีแบบหลายแบบนะครับ แบบฐานหกเหลี่ยม
ร้อนแรง
ก็มีนะครับ ฐานสี่เหลี่ยมก็มี เสียงเท่าไหร่ครับ
ฮะอย่างน้อยทั้งใหญ่
เสียงเล็ก เท่าไหร่นะ อ่าเอาเล็ก
ลูกใหญ่นี่มันสามร้อยอ่ะนะ เขาสั่งแล้วไม่มาดูหรอก
ครับ
นี่แปดสิบบาทนี่ห้าสิบ
อันนี้เขาเขามีชื่อเรียกไหมครับว่าแบบแบบไหนเป็นแบบไหนครับ
ไม่รู้เขาก็รับเขามาก็เขาก็ไม่รู้ว่าเขาชุดไหน
อ่านี่ตาตารับมาหรือว่าตาทำเอง
โอ้ยรับเขาทุกอย่างเขา
เอาเลยฮะ
อืม
อันนี้ เครื่องจักสาน
จักสานค่ะ
เครื่องจักสานอันนี้เป็นกระด้ง
เอออย่างนี้อย่างนี้ใหญ่ก็แพงอ่ะนี่ก็ร้อย
อ๋อ อันนี้เป็นกระด้ง
นุ่นนุ่นลูกหนึ่งร้อยหนึ่ง
อันนี้อันอันใหญ่อันนั้นอันเล็ก
เออลูกโน่นโน่นโน่นแปดสิบบาทเหมือนกัน นั่นนั่นเจ็ดสิบ
อ๋อ ครับ
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท
นี่ก็แปดสิบ
อ๋อนี่
การทำของเลือกตัว ขนาดนี้ละรับเข้ามามันก็ได้นิดๆหน่อยๆ
ครับ ก็ทำดีมากเลย อันนี้อันนี้คือตอกนะฮะ
ไหนอ่ะ
อันเนี้ย
เออตอกครับ เนี่ยตอก
เอาไปมัดเอาไปมัดมัดอะไรครับ
ทำไป ทำละสิบบาทก็จะต้มมาของอะไรที่
มัดข้าวต้มโอ้แล้วแล้วอันนี้แหละ
อืม
อันนี้คืออะไรครับ
ไหนอ่ะ
อันนี้เอาไปทำเอาไปกัดใบตอง
ไม่กัด จิ้มไอ้พวกอะไรอ่ะขนมแหละ
กัดขนมใบตองใบตองอะไรเนี่ยโอ้โห
เออใบเตยใบอะไรจิ้มอะไรเป็นถุงละสิบบาทนี่ทำไว้เนี่ย
ครับอ๋ออันนั้นสิบบาท ตัวนี้ใบใหญ่
นั่นเป็นเหลี่ยมนี่เป็นกลม
เป็นเหลี่ยม
เออแล้วเป็นเหลี่ยม
อ๋อ
มันคนละขนาดขนาด
เป็นเหลี่ยมอ๋อก็ก็ทำทำดีมาก
มันราคาเดียวครับก็มามันก็ ได้หน่อยๆทำมาแล้วอบทำตาแลกให้อีกอะไรอีกก็
ใช่ครับ อ๋อ
อืมมันก็หลายเรื่องขั้นตอน
อันนี้ต้อง ต้องเอามาอบ
นั่นแหละเครื่องจักร
อันนี้ยังใหม่ๆยังสียัง
เออ
สวยอยู่เลย
มาเมื่อวานใหม่ๆ
อ๋อนี่มาเมื่อวาน
เออเมื่อวานทาเล็กเมื่อคืนเลย
ครับ
ลุกขึ้นมาทาเล็กเลย
อันนี้เป็นเอ่อพัด
เออที่พัดลม
ที่พัดลม
อืมสิบห้าบาทนะ
อ๋อที่พัดลม สิบห้าบาท
มัดหนึ่งเนี้ย
อ๋อไม้เสียบนี่
ไม่เสียบปิ้งอะไร
อันละสิบบาท
อืม
เสียบปิ้งลูกชิ้นอะไรนี่ทางนี้ใช่ไหม
อ่าอย่างนั้นแหละครับ
นี่ทำจากไม้ไผ่ธรรมชาติทั้งนั้นเลย
<laughs> อืมไม้ไผ่ธรรมชาติ รับเขามาขาย
อืม ครับ เขาเอามาจากไหนล่ะที่รับ
เขาก็ทำหมู่บ้านเขาทำแต่ว่ามันทำบ้านใครบ้านมันเราก็ไปอยากได้ตรงไหนเราก็ ไปหามันมีแต่คนซื้อเยอะอืม
อ๋อ นะจากหมู่บ้าน
อืมมันคนซื้อมันเยอะต้องไปสั่งบางทีก็สั่งเขาโอ้วันนั้นวันนี้วันนั้นมาดูเด้ออะไร
เออ
มันจะไปเอาเลยไม่ได้ค่อยได้หรอก
ครับ
อืม
โอ้นี่สวยเนี่ยทำ
อืมมันทำคนละแบบคนละ
ที่รองอย่างแน่นหนาเลยแบบเนี้ย
อืมคนละแบบเนอะทำ
ครับ
เห็นเขาดี้ก็รับเข้ามาก็ทำไง
โอ อันนี้แบบสีสันสวยงามเลย
อืม
สี
โอ้ก็แพงมาก อ่า
ครับเครื่องจักสานจากไม้ไผ่ธรรมชาติ
เออจากไม้ไผ่
อ๋อ นี่แหละครับเครื่องจักสาน ที่เป็นศิลปหัตถกรรมพื้นบ้านที่ใช้มาตั้งแต่เก่าแก่โบราณโบราณนะครับที่สมัยก่อนนั้นเขาก็จะใช้ไม้ไผ่นะครับมาจักสานกัน อาจจะมีหลายแบบไม่ว่าจะเป็นตะกร้าไม่ว่าจะเป็น กระด้ง แล้วก็ กระติบข้าว ตะกร้าก็มีหลายๆแบบนะครับ ที่ให้เลือกให้ได้ ดูกันเอาไปใช้ สมัยก่อนก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ นับวันก็ยิ่งจะสูญหายไป ยิ่งทุกวันนี้ก็ใช้ถุงพลาสติกหรือว่าโฟมเข้ามาเพราะนั้นช่วงนี้ก็เป็นการรณรงค์ในการงดการใช้ถุงหรือว่าใช้โฟม เรากลับหันมาใช้ เครื่องจักสานแบบเก่าก็ประหยัดดีนะครับผมว่ามันจะได้ลดถุงลดโฟมลง ช่วยลดลดขยะลงนะครับตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าตะกร้าเล็กเนาะเอาไปใส่นะ
อย่างนั้นอ่ะ เออตะกร้าเล็กใส่อะไรก็ได้
สวยมากดู
อ่า
ดูที่ก้นมันแล้วแบบโอ้โห สารแข็งแรงมากเลย
เออ อืม
ก็ทำได้ดีมาก
ได้
แล้วก็ทาแลกเกอร์เลยมั้งเนี่ย
อ่าให้แล้ว
ครับก็ยังมีสีสัน สีสันสวยงามมาก อ่าเป็นตะกร้าที่ไปใส่พวกอ่า เศษถุงเศษ อะไรที่เราจะเอาไปทิ้ง อืม อันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ
สามจุดเก้าห้าบาท
เก้าสิบห้าบาท
เก็บมะขามเนี่ย
ครับนี่คือกระด้งใบใหญ่นะครับ ใหญ่เบิ่มเทิมมากเลย ครับขอบคุณมากนะครับสำหรับในการติดตามรับชมในคลิปนี้อ่า คลิปต่อไปอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับและจะได้ติดตามกันต่อไปในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ